สนใจรับสูตรสล็อตติดต่อมาได้ที่ Line @BG656 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Bet Gamer กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นสล็อตเกม DragonHatch วันนี้เราจะมาเล่นเกม DragonHatch กันนะครับ วันนี้ผมมีทุนมา 514 บาทนะครับผมเริ่ม bet ไปที่ 2 บาทนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะครับผม มาเข้ามา 10 อันนะครับ แล้วก็มันจะกระทืบอัน ที่เป็น ดอกไพ่ให้นะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้เรามาเปิดสูตรเล่นกันอีกแล้วนะครับ เกมนี้เหมือนเดิมครับ ผมเล่นที่ สูตรที่เข้า 80-90% นะครับผม เกมนี้รู้สึกว่าเข้ามาประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมเลยกดเล่นดูนะครับผม ก็ ทุนมา 500 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 500 แล้วครับ ผมเริ่มเบ็ดที่ 2 บาทนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ใครอยากรับสูตรที่เราเล่นอยู่นะครับ แอดมาได้ที่ Line @BG656 นะครับผม มีทีมงานตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bet Gamer นะครับ เข้ามา 4 อัน เข้ามา 10 อันนะครับผม ไปต่อเรื่อยๆนะครับ ถ้าได้มังกรฟ้ามันจะปักไว้ให้เรา 4 อันนะครับผม ไปตัวเขียว ไม่เข้าอะไรนะครับ จบที่ 12 บาทเมื่อกี้ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาลงนะครับผม ช่วงนี้ก็หมุนทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ ไปกันยาวๆครับ ผมเพิ่ม bet มาที่ 4 บาทนะครับ จะปรับ bet ลงขึ้นลงเรื่อยๆนะครับ มาวายเข้าได้มา 10 อัน กระทืบให้ ได้เพิ่มมาอีก 5 นะครับ จบที่ 12 บาท ไปกันต่อครับ เกมนี้เหมือนเดิมครับ ค่าย PG นะครับ โดดเด่นเรื่องกราฟิกนะครับ เกมหน้าตาน่ารักนะครับ ไป 4 อัน ได้มา 9 เข้ามาอีก ได้วายด้วยนะครับ ไปอีก มาครับกระทืบให้ไปที ไปอีกถึง50ไหม ปักไว้ให้4อันนะครับ50ครับ เป้าหมายคือ70อันเพื่อเอาแม่มังกรทองนะครับ ไปไม่เข้าสักอันเลย โหเสียดายมากนะครับ จบที่13บาท20สตางค์นะครับ ไปกันต่อครับผม ตอนนี้เบ็ดอยู่ที่2บาทนะครับ มาดูกันว่าสูตรที่เราใช้จะแน่นอนขนาดไหนนะครับผม อย่าลืมนะครับกดรับสูตร @pg656 นะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ บอกว่ามาจากช่อง Bet Gamer นะครับ มา2บาท80สตางค์40สตางค์ ไปต่อนะครับ จบที่6บาท20นะครับ ผมปรับ bet ขึ้นมาที่6บาทนะครับตอนนี้ เราจะปรับ bet ขึ้นลงเรื่อยๆนะครับ จับจังหวะดีๆแล้วค่อยปรับขึ้นนะครับผม ถ้ารู้สึกว่าเริ่มไม่ดีแล้วเราค่อยปรับลงนะครับ ปรับเป็นที่2บาทแล้วก็หมุนทิ้งไปเรื่อยๆนะครับได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะมาดูกันว่าสูตรที่เราใช้มันแน่นอนขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่500นะครับ เพิ่มเบ็ดมาที่6บาทนะครับผมแล้วก็หมุนไป ไปกันต่อยาวๆนะครับ มาดูกันว่าเราจะกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ฮาวจัดปรับเบ็ดไปที่10บาทนะครับตอนนี้ เฮ้ย80ครับ จบที่80แม่เสียดาย นะครับ อย่าหาทำนะครับอย่าห้าวบ่อยนะครับ ทุนต้องถึงด้วยนะ ปรับที่20ครับ เล่นแนว ห้าวนะครับ ปรับลงมาอีกครับผม10บาทนะครับตอนนี้ วายเข้ามา กระทืบให้ไปที จบที่45 บาทเสียดายจริง กลับมาสู่จุดเดิมแล้วครับ500 กว่าบาทนะครับผม ไปกันต่อที่2 บาทนะครับ bet ที่2 บาท เข้ามา4อัน จบที่4 บาทนะครับ แถวยาวเชียว นะ อีกสักอันก็ไม่ได้ ไปกันต่อครับผม เหลืออยู่ที่472 บาทนะครับตอนนี้ผมเพิ่ม bet มาที่10 บาทนะครับ ปรับ bet ลงมา แล้วปรับ bet ขึ้นไป ไปครับ9อันจบที่9อันนะครับ13 บาท 80 สตางค์ สำหรับใครนะครับที่อยากได้สูตรที่เราใช้อยู่นะครับ ไลน์ @BG656 นะครับผม บอกว่ามาจากช่อง Bet Gamer นะครับ อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะมีทีมงานตอบกลับตลอด24 ชั่วโมงนะครับ bet ที่10 บาทนะครับตอนนี้ ได้มา15 บาทเสียดายนะครับ ไปกันต่อครับ ยังไม่ได้อะไรนะครับตอนนี้ bet ที่6 บาทนะครับ วายเข้า2อันไม่ได้อะไรเลยเมื่อกี้ เข้ามา7อัน นะครับ10อัน25อันแล้ว มังกรเขียวก็ทืบให้ครับตอนนี้ ได้เพิ่มมา4อัน5อัน ได้มังกรฟ้ามานะครับ มังกรฟ้าจะปักวายให้เรา4ตัวนะครับผม เข้ามานะครับได้วายมาอีก ไปต่อครับได้มังกรแดงมานะครับเป็นมังกรเพลิงนะครับผม เรารอแม่มังกรทองนะครับ70อันนะครับผม ถึงไหมโหไม่ถึงนะครับ ได้มาอยู่ที่196 บาทนะครับ โอ้โห จะถึงแม่มังกรทองสักหน่อยก็ไม่ได้อีกไม่กี่ตัวเองนะครับผม ตอนนี้ก็ได้กำไรมาเกือบเกือบ100นะครับ ก็อยู่ที่590กว่าบาทครับตอนนี้ ผมปรับ bet มาที่2 บาทเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมุนทิ้งไปก่อนนะครับผม จับจังหวะดีๆแล้วค่อยปรับ bet ขึ้นนะครับ ผมปรับขึ้นมาที่10 บาท โอ้มีวายแบบไร้ค่ามากนะครับเมื่อกี้ ไม่เข้าอะไรเลย นะครับ มา bet ที่10 บาทครับตอนนี้โอ้โหได้มา15 บาท ปรับ bet ลงมา2 บาทนะครับตอนนี้ผมเหลืออยู่560-70 กว่าบาทนะครับ มาตอนนี้ bet ที่2 บาทนะครับ ตอน2 บาทได้ดีเหลือเกินนะครับผม ธรรมดา9 บาท 40 สตางค์นะครับ ตอนนี้ยังกำไรอยู่หลัก10นะครับ วายเข้า จบที่40 สตางค์ สูตรที่ได้มาจะแน่นอนขนาดไหนนะครับมาดูกันนะครับผม ไปต่อเรื่อยๆนะครับตอนนี้เบ็ดที่10 บาทนะครับ เข้ามา4 อัน อีก4เป็น8จบแค่นี้นะครับ5 บาท กลับมาสู่จุดเดิมครับอยู่ที่500 กว่าบาทเหมือนเดิมนะครับ จะวนเวียนกันอยู่แค่นี้แหละ1 บาท เพิ่มเบ็ดไปที่10 บาทนะครับ สูตรจะได้เรื่องไม่ได้เรื่องเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมมันไส้ผมปรับเบ็ดไปที่20เลยนะครับ เล่นแบบบ้าๆกันไปเลยนะครับผม ไป ไม่หมดไม่เลิกครับวันนี้ เข้ามา ได้มาอีก โอ้ได้มาตอน20 บาทบอกเลยว่าครับโคตรคุ้ม ไปกระทืบที เข้ามาอีก นะครับได้มังกรฟ้ามา วายเข้า เรียบร้อยครับได้มังกรเพลิงมาด้วยตอนนี้ เรารอแค่แม่มังกรทองนะครับ โหตอนนี้ได้มาอยู่ที่300 กว่าบาทแล้วนะครับ มาครับแม่มังกรทองเข้าแล้ว เขาจะเปลี่ยนพวกสัญลักษณ์นะครับ เป็นตัวมังกรนะครับผม โห เข้าทีก็180 กว่าบาทเลยนะครับ มาอีก ตอนนี้ยอดรวมที่700นะครับ อย่าหาห้าวแบบผมนะฮะ เล่นที 20 บาทนะครับผม เปลืองไม่ใช่อะไร มันเปลืองมากนะครับ ถ้าไม่เข้าก็เจ๊งกันได้นะครับผม มาครับ ตอนนี้อยู่ที่1,000 กว่าบาทแล้วครับ ไปกันต่อที่ 1,100 เข้าอีก โอ้โห ตอนนี้บวกมา1,000 กว่าแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะจบที่เท่าไหร่ จบที่ 1,636 นะครับ โอเค ผมว่าน่าจะจบคลิปได้ละนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับ และหากใครสนใจ อย่าลืมติดต่อมาที่ Line @bg656